โอ้ย
ก่อนจะรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
โอ้โห ลุยคลองกันแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้โห มายกไซ โอ้โห โอ้โห นะ ข้ามคลองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ต้องลุยป่าอีกนะครับท่านผู้ชม ต้องลุยป่า ทึบ ป่ารกร้างนะครับ ป่ายางร้างปาล์มร้างนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ ปูหรือไม่ โอเค ว่าง ตอนนี้ก็เดิน บุกป่ามาถึงลานแยกลานก็แยกซ้ายผมแยกขวานะครับท่านผู้ชมนะครับ แยกขวาเดี๋ยวไป เข้าไปในป่าไปยกไซกันดูนะครับว่าจะได้ปูบ้างไหม ไปลุ้นกันนะครับ กับสวนปาล์มที่เขาทิ้งนะครับท่านผู้ชม ปาล์มที่เขาทิ้ง เพราะว่า ข้ามคลองมันลำบากนะครับท่านผู้ชม ครับ ตอนนี้ เราเดิน เข้าไปในป่าแล้วครับ ป่ากงกลางมาลุ้นกันดูนะครับ ลูกแรกว่า จะมีปูหรือไม่ โอเคมาคอยติดตามลุ้นกันนะครับท่านผู้ชม ลูกแรกนะครับท่านผู้ชม จุดนี้ที่เคยวางวันก่อนแต่ว่ามี คนมาลงเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม โอ้มีนะครับท่านผู้ชม มี โอ้โหตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวเล็กนะครับท่านผู้ชม โอ้โหตัวเล็ก ตัวเล็กไม่เอานะครับปล่อยปล่อย ปล่อยนะครับ ปล่อยโอเค ปล่อยให้ไปเข้ารูนะครับท่านผู้ชม ตัวเล็ก โอเค ไปลุ้นลูกที่สองกันต่อนะครับ ตัวเล็กเอาไปก็ ไม่ได้อะไรปล่อยดีกว่านะครับท่านผู้ชม มาลุ้นกันนะครับลูกที่สองนะครับ ลูกแรกนะครับลูกแรกก็ปล่อยนะครับ มาลูกที่สองเดี๋ยวมาติดตามกันดูนะครับท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชม โอ้ได้อีกแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม นอนกามแดงอยู่ครับท่านผู้ชม นี่ดำเลยดำปีเลยครับท่านผู้ชมนี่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 โอ้โห ตัวโตๆเลยครับ มาแล้วนะครับมาแล้ว มาแล้ว ลูกที่สองมาแล้วครับ โอ้โหกับ ไปกันต่อ โอเค ลูกที่สองได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นลูกที่สามกันต่อนะครับท่านผู้ชม ลูกที่สามกันต่อโอ๊ย สามนะครับ ก็เป็นโคลนนะครับท่านผู้ชม เดินหาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ประจำเลยจำไม่ค่อยได้นะครับ โอ้ ทุลักทุเลนะครับท่านผู้ชม มาลุ้นกันต่อ ป๊อบป๊อบ อ่ะ ได้อ่ะ ว่า ไหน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  โอ้โอ้อีกแล้วนะครับโอ้โหท่านผู้ชมโอ้โหนกเลยครับสองลูกสามลูกโอ้โหกำโต ฮะ โอ้ไม่เหลาตรงนี้ ตรงนี้ไม่เหลาเลย ไม่มีนะครับท่านผู้ชม ไปกันต่อนะครับ ครับ มาลุ้นอีกลูกนะครับท่านผู้ชม แต่คงเงียบๆดูท่าทาง โอ้โห ไม่มีนะครับ ลูกที่สี่แล้วนะครับ ไปกันต่อ ลูกนี้ ลอยน้ำเชี่ยวนะครับ โอ้ยเรากิ่งไม้ โอ้โห ไม่ได้นะครับ บุกลุยมา เหลืออีก2ลูกนะครับท่านผู้ชม บุกป่าแล้วก็ เข้าไปในนี้อีกรอบนะครับ มีอยู่ลูกหนึ่งเดี๋ยว ลูกท้ายสุดเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันนะครับท่านผู้ชม อย่างลุดโลลุดใต้ มาแล้ว ก็เบาล่ะ ลุ้นลูกสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม โอเค วางใส่ไว้จุดนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับท่านผู้ชม ก็ ยกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้โห อีกแล้วนะครับหนึ่งตัว หนึ่งตัวนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องนาด Channel ด้วยนะครับ ก็ เดินมาถึงที่ จุดสะพานอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ได้ตัว เตือ จริงเหรอ โว้ยนั่นแหละตี ฮะ โอ้นะครับท่านผู้ชม หนอกอีกแล้วนะครับวันนี้กล้ามโตๆเลยครับกล้ามโตๆเลย มีลุ้น โอเค เดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวไปมัดปูนะครับเดี๋ยวของหลานมีเหลืออีก2ลูกนะครับท่านผู้ชม
มีลุ้นเลยลงมาเลย
มีลุ้นนะครับยังมีลุ้น ก็ตอนนี้ก็เวลาก็บ่าย 4:30นะครับ ของหลานได้ 4-5 ตัวแล้วครับท่านผู้ชมตัวโตๆทั้งนั้นนะครับของผมก็ได้1ตัวครับได้1ตัวแต่กล้ามโตนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็รอหลานก็กำลังไปยกใส่อีกจุดนะครับท่านผู้ชมอีกจุดหนึ่งพอดีน้ำยังเยอะนะครับหาไม่เจอเดี๋ยวผมต้องนั่งรอจุดนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมนั่งรอจุดนี้ก่อนนะครับ หลานลงไปอีกฝั่งนะครับ โอ้โหกล้ามโตๆนะครับท่านผู้ชมนะครับอยู่ในรังนะครับเดี๋ยวให้ผมให้ท่านผู้ชมดู ตัวโตๆเลยครับ โอ้โหกล้ามแดงๆเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับนอนแดงๆอยู่นะครับ นี่ครับโอ้โห ตัวใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ๆ โอ้โหตัวเมีย นี่ครับได้หลายตัวนะครับ นี่ครับกล้ามโตๆเลยครับนี่ครับ โอ้โหอัดแน่นเลยครับท่านผู้ชม 4-5 ตัวเดี๋ยวผมก็ เปิดให้ท่านผู้ชมดูที่บ้านนะครับนี่ครับ ตัวเมีย ด้านล่างนะครับก็มีนะครับนี่ตัวเมียนะครับโอ้ตัวเมีย ครับ ตัวใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชมตัวใหญ่ๆเลยครับ
มันแบบไม่นี่
โอเคเดินทางกลับนะครับท่านผู้ชม
ไอ้ของอ่ะฟุ้นอยู่มันนึงแค่มันนึงยังได้พูดอยู่
นั่งเลยวะ
ทำไมพึ่งอยู่เจ้า เราตัวนี้ใครตัวนี้เดี๋ยว
ตัวติด
รีบมั้งไหม
ท่านผู้ชมนี่นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้
พูดนานพูดนานวันนี้วันนี้
ผลนานนะครับผลนาน ผมได้หนึ่งตัวตัวใหญ่ๆการได้3-4ตัว โอ้โห ครับท่านผู้ชม
มันนี่กันผมพูดนะนี่
โอ้หลอก ที่กำอกกำได้มันบอก
ไม่ดูเนี่ยเดี๋ยว
ในจุดเลยดิ โอ้ โอ้นก
เนี่ยเหรียญนี้
โอ้โห โอเค
<laughs> ได้ได้ได้
เราข้างมันตัวไม่ใช่
ปูนี่บำบัดปูต้องโป๊กับปนี อย่างกลางต้องเยียบว่ะ
ดำ
ยำเลย ดำเมี่ยม
ผ้าซีเลยเนาะ
ดำเมี่ยมเลย นก อ๋อเลยเนาะ
เหยียวแตก ต้องทำปวนจนเหยียวแตก
ผู้ชม
เยอะเยอะเยอะ
เลย นี่ นี่ ไปแล้ว หนึ่งตัว
ก็ไม่หรอกนะ
ผู้ชมนี่นะครับนี่ โอ้ ได้แล้วนะครับ
ดำเมี่ยงเลยน้องพัดนะดำเมี่ยงนะน้องพัดนะ
ปั๊บ ปั๊บดำเยี่ยมๆเลย ดำเยี่ยมๆเลย แกงกะทิแกงกะทิ
กับคลิปนี้จบแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องอำนาจ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
แกงปูดำอีกแล้ว